วันนี้มาซ้ำไข่ลาวาอีกรอบหนึ่ง นะจะรัศมี
ถั่วแล้วจะมีรอบสอง
มาครั้งที่สามแล้ว
ครัวไฟไหม้ค่ะที่รักจ๋า
ครัวครัวไฟไหม้
ไม่น่าพูดเลยเมื่อวานนี้
ครับอ่า
บอกเอ๊ะพี่หมีอยู่ที่ไหนนะทำไมตอนนี้เงียบจัง
หนุกหนานอีกแล้วเราพวกเรา
ถึงถึงถึง
เลยที่ไหนได้ร้องเพลงอยู่
บอกไว้ถึงถึง
โอเคนะอืมอืมเอาเอาตักสิ
อ่ะท่านรองตัก
ตักตักตัก ตักทางนู้นตักที่เห็นกล้อง
ใส่ช่วยมาใส่อ่ะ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 
ทางนู้นช่วยนู้น
อืมเอาไป
อ่ะท่านผู้กำกับเธอยกจานมา
เอาจานเลยยกจานยกจานอ่า
เอายกกันไปอ่าอ่าอ่า
อ่ะยกจานเจ๋วมา
ยกจาน
อ่าอ่า
หนูมา
อ่าอ่าอ่าโอเค
อ่าเจ๋วมาเจ๋วมา
โอเคโอเค
อ่ะเจ๋วมาเจ๋วมา
โอเค
โอ้ยจะกินสมใจอยาก
อืม
อ่าอ่าอ่า
แล้วป่ะ
เดี๋ยวจะลูก
อ่าท่านกรองท่านอาเจ๊
อืม
อ่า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 ได้กินสมใจนึกบางลำพูแล้วอ่ะ
เออเออโอเคขอบคุณค่ะ
อ่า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 
เดี๋ยวสั่งเอง
อ่าอ่า
ขอมั่งดิเอา
อ่าอ่าท่านประทินอ่ะท่านประทินเออ
เออ โอ้สุดยอด
สุดยอดเลยอ่ะอีกไหม
อ่าโอเคเยี่ยมพอละ
อ่า
อ่าโอเคไปเยี่ยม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  อ่าอ่าเอาสำหรับคุณติ๋มเร็วๆอ่าอ่าอ่า
เอาสำหรับคุณติ๋มอันไหนอันนี้เหรอ
เอาใส่ปากเลยจะได้ จะได้ร้อนอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
อันแล้วคุณเห็นเขาปากลวกปากแล้ว
เอาเอาใส่ปากเลย
อ่าอ่าอันนี้ของคุณติ๋ม
อ่า
อันนี้ของคุณติ๋มนะ
อันนี้สำหรับคุณติ๋มอ่ะอ่าอ่าอ่าติ๋มอ้ำโอ้โหสุดยอด ครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งทัวร์ไฟไหม้ รัศมีทัวร์ไฟไหม้
เขาเรียกว่าคนปากดีได้เที่ยวอ่า
อ่า อยู่ๆก็ได้มาเที่ยว
เออคนดีๆปากดี
มีท่านมีท่านภูมิกับขับรถนั่งอีกต่างหาก
โดย
อ่าดูดูดูหน้าก่อนใครปาก
โดยมี ท่านผู้กำกับ สารถีกิติมศักดิ์
อ่ามาจากไหนคะมาจากไหนคะ
จากจังหวัดเลย
อ่าปากไหนคะ
อ่า มาจากจังหวัดผู้กำกับจังหวัดเลยเป็นผู้ เอื้อเฟื้อในการขับรถสุดยอดเลยครับ วันนี้พวกเราไปไหนกันเลย
เออ
เออ
มามากินลาวาก่อนท่านผู้กำกับอยากกินลาวา
เออ
ไข่ลาวา
อ่า
ไก่ลาวา
อ่าไข่ลาวา
เออ
แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกัน
แก่งกระจานเขื่อนแก่งกระจาน
ตอนนี้จะ ไปเขื่อนไปเขื่อน
อ่าไปแอวเขื่อนกันเนาะ
เออ
โอเค
ตอนนี้เราคุณโต้งอยู่
อ่ารอคุณต้มอยู่ข้างหลังนี่มีกี่คนเนี่ยหายไปไหนคนเนี่ย
สี่สาวสี่สาวนี่แจ๋วอยู่ทางนี้
ยัง สามสี่
อ๋อ
เอง
เออหายไปคนหนึ่งนะ
เอียงไปทางโน้น
เออ
เออว่างงอยู่ว่าหายไปไหนคนหนึ่งโอเค
เออ
เดี๋ยวเจอกันที่เขื่อนกระจาน
เราเที่ยวยังมีความสุขมากนะ
อ่า
อ่ามีความสุขมากครับต้องขอบคุณขอบขอบพระคุณท่านผู้กำกับนะครับ
คะ
ผู้กับ
ที่โอ้สุดยอดเลยวันนี้
ผู้บริการขับรถสุดยอด
อ่า เราถือว่าเราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะครับ วันนี้
ท่านแถมทางอยู่เรื่อย
อ่าก็ท่านแถมอยู่เรื่อย คือท่านไม่ได้ผิดเออท่านไม่ได้ผิดเราได้ผิด
ได้กำลังพาเราเที่ยวพาเราเที่ยว
อ่า ยอด อ่า ขอหนุกหนานมากมายวันนี้ ทัวร์ไฟไหม้ ไม่ได้ตั้งใจ จะมาแค่สมุทรสงคราม มาถึงเพชรบุรี สุดยอด เดี๋ยววันนี้นอนประจวบอ่าใช่มีคนร้องไห้แง่ๆด้วย วันนี้นอนค้างประจวบ อ่ามีคนวันนี้นอนนอนประจวบ
เปล่าเพราะตัวหนัก เออ ข้าลากไปใกล้ๆทีหลัง
ตายได้แล้วปลอดภัย
ทีละคนทีละคน ห้านาทีรักเราด้วยพี่รักเราด้วย
ใส่รองเท้าไม่เหมาะสมเลย
อื ม อ่าดูแลกันด้วยนะ ใครมาด้วยใครมากับใครก็ดูแลกันเองเด้อ
ไปดูแลกันเอง
อ่าใครมากับใครก็ดูแลกันเอง อ่า อ่าดูแลดูแลกันเอง ดูแลกันเอง แก่งกระจาน มาขึ้นสะพานโยกเยกสะพานแขวน
ของที่ไหนนะ
แก่งกระจาน
แก่งกระจานเหรอ
อืมอุทยานแห่งชาติ แก่งกระจานเป็นอุทยานที่ สวยงามที่สุด อ่าโอเค อย่าบังกัน อย่าบังกัน อ่าโอเคโอเคเยี่ยม อ่าโอเค อ่าโอเคโอเคเยี่ยมเลย โอเคนะนี่ อ่ามาเดินมา
ลุงหนัน ได้แกล้งได้แกล้งคนโยกเยก
อ่าเดินมาเดินมา
โยกเยก
อ่าโยกเยกโยกเยกโยกเยก อ่าโยกเยกโยกเยกโยกเยก
ห้ามหัวทิ่มนะ
อ่า
เดินผ่านไปเดินผ่านไปโยกเยก
งาถึงฝั่งแล้วจ้า
โอ้ยสบายมากค่ะเดี๋ยวก่อน
โอ้ยสว
ค่ะ
กระดีกระดาเหลือเกิน เออกระดีกระดา
ก็ดีได้นะ
ก็ดีได้นะครับได้ออกบ้านแล้วก็ได้ก็ดีเลย
เข้าบ้านแล้วก็
หงอยเลย อ่า
ขออนุญาตค่ะ
วันนี้
ต้อง
ต้อน
วันนี้มี
ต้อนรับท่านต้อนรับท่านผู้กำกับหน่อยครับ ต้อนรับผู้กำกับจังหวัดจังหวัดเลยนะครับเอาครับท่านผู้กำกับจังหวัดเลยครับ
เมตตา
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับอ่า
วิดีโอเหรอคะ
ฮะ ไม่ อ๋อต้อนรับผู้ผู้กำกับจากจังหวัดเลยไง
จ้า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 
เลยมา
พุ่มกับเธอเดือดร้อนปลายปีนะจ๊ะ
โอ้นี่ปลาคัง ปลาคังปลาเขื่อนแท้ วันนี้มาที่เขื่อนแก่งกระจาน
ขอบคุณนะจ๊ะเธอ
กินปลาคังเขื่อน
ครับ
อ่ายอด
ร้านร้านอะไรนะชื่ออะไรนะร้านอะไร
นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อันนี้ผัดชาใช่ไหม
ร้านกสิรัตน์
โอ้นี่ผัดชาเว้ย
ร้านกสิรัตน์
สุดยอด อ่า
เขาทำอร่อยมากค่ะ
ร้านกสิรัตน์
อ่าร้านกสิรัตน์ดูที่
อ่า
โน่นโน่นโน่น
กับปลา
อ่าร้านกสิรัตน์เนี่ยอ่าอยู่ข้างหลังนี่แหละ
ร้านร้านกสิรัตน์โอ้โหอร่อยมากนะคะ
อะไรโอ้โหนี่
ใจดีด้วยสิ
เอาจะรีวิวไง
อ่าใจดีด้วย
เออ จะไปจ้าง เขาไม่จ้างหรอก